สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หนูพามาเที่ยวศูนย์กีฬาเคหะธนบุรีสามนะคะ เอ่อมีสนามวิ่งแล้วก็ลู่ปั่นจักรยานนะคะ อันนี้สนามแบดมินตันนะคะ เวลาเด็กๆมาแข่งกันตามโรงเรียนก็มาแข่งที่นี่กันนะคะ อันนี้ข้างหน้านะคะมาสมัครได้ เสียค่าสมัคร ปีละสี่สิบหกสิบ อันนี้ก็เป็นฟิตเนสนะคะ ซึ่งพี่หนูก็เข้ามาเล่นแล้ว ตอนนี้เขาเปิดตั้งแต่ตีสี่นะแจ้งบอกข่าว อยู่ข้างหลังบิ๊กซีนะคะใครใกล้ๆอ่ะก็มาเล่นได้ ไม่ได้สมัครสมาชิกก็เล่นได้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าจะสมัครสมาชิกก็จะไปเล่นในสนามแบดได้
สนามตะกร้อ สองสนาม
อันนี้ ตะกร้อค่ะ ตะกร้อ สนามตะกร้อ อันนี้ฟุตซอลค่ะ
อันนี้สนามฟุตซอล
ตอนเย็นๆก็จะมี
เด็กๆเขาก็จะมาเตะกันตอนเย็นๆ
น้องๆ เด็กๆมาเตะกัน
สนามฟุตบอลอย่างใหญ่เลยค่ะ
เตะฟุตซอล อันนี้คือสนามใหญ่เลย
เด็กๆจะมาแข่งกัน
สนามฟุตบอลค่ะ
ที่นี่คือสนามกีฬาเคหะธนบุรีสาม
เขาก็คอยบำรุงรักษานะคะตอนนี้ก็หญ้าเขียว นี่สนามเด็กเล่นค่ะ
สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆก็มีนะคะ
สนามเด็กเล่น
มาสมัครเป็นสมาชิกได้ สนามเปตองของคุณตาคุณลุง
เปตองสำหรับคุณตาค่ะ แล้วก็มีสนามบาสนะคะ
สนามบาสของ น้องๆมาฝึก
แล้วก็มีโรลเลอร์เบดนะคะสำหรับคนอยากเล่นมาเที่ยวกันนะคะออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ
อันนี้โรลเลอร์เบดค่ะเล่นโรลเลอร์เบด